หลังจากที่พวกเราสร้างสวนเล็กๆนี้ขึ้นมาด้วยกัน ทั้งต้นไม้ โรงเรือน และทรัพย์สินต่างๆ ภายในสวนก็เริ่มเยอะขึ้น แบบนี้ต้องมีตัวช่วยที่คอยสอดส่องดูแลสวนของพวกเราซะหน่อยแล้ว นี่เลยกล้องวงจรปิดไร้สายจากแบรนด์ RECO ตัวกล้องมาพร้อมกับความเรียบหรูสไตล์มินิมอล ผมเลือกใช้เป็นรุ่นใส่ซิมเน็ต 4G สามารถดูภาพจากกล้องผ่านมือถือได้แบบเรียลไทม์เพียงโหลดแอปพลิเคชันของ RECO ตัวแอปสามารถใช้ได้กับทั้งระบบ Android และ iOS นะครับ ข้อดีของกล้องวงจรปิดไร้สายรุ่นนี้ คือสามารถวางติดตั้งได้กับทุกที่ที่เราอยากจะเห็นภาพมุมนั้นๆ ด้วยรูปทรงที่ออกแบบมา อยากจะวางไว้แบบนี้เลยก็ยังได้ หรือถ้าอยากติดตั้งในจุดที่ไม่สามารถวางได้ ก็ยังมีฐานยึดตัวกล้อง อุปกรณ์ติดตั้งจะใช้เป็นน็อตสกรูที่แถมมาให้ด้วย สามารถติดตั้งได้ทุกมุมในสวนเลย แถมตัวกล้องยังได้รับมาตรฐาน IP66 ไม่ว่าจะเจอแดดเจอฝน หรือที่ที่มีฝุ่นเยอะๆก็หายห่วง ตัวฐานยังสามารถปรับหมุนองศาได้ แบบนี้ก็เลือกได้เลยว่าอยากได้ภาพมุมไหน หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็เชื่อมต่อกล้องกับมือถือ ผ่านแอป RECO ได้เลย ตัวกล้องนอกจากจะมาพร้อมกับระบบ AI อัจฉริยะแล้ว ภาพก็ยังสวย คมชัด ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลเลย โหมดหลักๆจะมีถ่ายภาพ สนทนาผ่านกล้องได้ บันทึกวิดีโอ ตรวจจับและบันทึกการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิต สามารถเปิดแจ้งเตือนได้ มีโหมด Night Vision ไว้ดูตอนมืด และส่งเสียงเตือนผ่านกล้องได้ ถ้าชาร์จแบตไว้เต็มๆ ใช้งานได้สูงสุดถึง 3 เดือนเลย ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็สามารถมองดูสวนได้ตลอดเวลา ใครที่มองหากล้องวงจรปิดใช้งานง่าย ดีไซน์มินิมอล เข้าได้กับทุกสถานที่ แถมฟังก์ชันครบครัน แนะนำเลย